พี่น้องจ๋า อีแม่บ่ได้เอาขากล้องมา ย่างมาเบิ่ง เบิ่งเห็ด อัน ก็กำลังสิขึ้น โอ้ อันนี้เอามือถ่ายแล้วจ้ะ จับถ่ายเลย แม่นบ่ อันนี้บ่แม่น สองดอก งามอยู่จ้ะ สามดอก อันฝนมันตกอยู่แต่ว่า นี่ดอกหนึ่ง เนี่ยพยายามซาๆ เห็ดดินออก ฝนตกแต่ว่าอัน สามดอก อุ้ย งามอยู่ เก็บเห็ดหน้าแหล่จ้ะ ดอกอ่อนๆ อยู่ แต่สิขึ้นนะ ดอกหนึ่งให้หน่อย ลื่นๆ อยู่เลย นี่จ้ะ ส่วนหนึ่ง ไปแกง ฝนตกใส่ใหม่ๆ มันก็ขึ้น ดอกตะมุที่มี หน้าแหล่อ่อนๆ เห็ดดิน เห็ดดินจ้ะ ฝนกระเด็นใส่น้ำ แต่ยังโอเคอยู่ เห็ดหน้าแหล่ ดอกใหญ่มากเลยจ้ะ ว่า นะ บานเพอเวอร์เพเวอยู่ สี่ดอก พอดีพอดีนะ ลงไปล้างอีกจักหน่อยจ้ะ ข้างล่างมันโอเคอยู่ ดอกใหญ่แฮงพิลึกพิลั่น เต็มกะต่า มันกำลังสิขึ้นนี่หน่อยๆ มันขึ้นมันก็หาง่ายง่ายดอก อันนี้ก็แม่นได้จุ่มนี่จักดอก แต่ดอกน้อยๆ มันแม่นเบิดเลย ปาด ห้าดอก ห้าดอกนะคะ จุ่มนี่ ตั้งแต่เก็บเห็ดอันนี้ ขึ้นมากินได้อยู่ คือเห็ดน้ำหมากบ้านเฮาเนาะ งามๆ ดอกหนึ่ง กำลังสิขึ้น เห็ดดิน เห็ดน้ำหมากว่ะ ป่านี่ปกติหลายหลายเลย แต่ว่ามันหองก็ฝนตกใส่จ้ะ โอเค มาต่อ เห็ดดินจ้ะเบิ่ง กินได้ เห็ดน้ำหมาก คือเห็ดน้ำหมากบ้านเฮาเนาะ เต็มกะตาเนาะ สองดอกนี่ กำลังสิขึ้นจ้ะเบิ่ง งามงาม ดอกเขาอ่อนๆ ได้ แต่ว่าขี้ดินหลายหลาย เพราะว่าฝนตกใส่เนาะ นี่ดอกนึง เห็ดดิน บ้านเฮาเอิ้นเห็ดน้ำหมาก เอาจ้ะ กินได้อยู่ ข้างล่างมันเป็นสีเหลืองๆ เนาะ แม่อ่านในหนังสือ เต็มตะกร้า จ้า ดอกนึงกำลังสิออกเบิ่ง อยู่ใต้อันนี้ ตุ่มๆ เลยเบิ่ง เพราะว่าฝนตกดี นางกำลังสิออก เป็นดอกนึง นี่ งาม โอเคจ้ะ เห็ดนาแหละ น้ำมุมน้ำเมาบ้านเฮาแม่นบ่ ฟังนะ ฝนตกดี เบิ่งดอกน้อยๆ หันตัวสัตว์ เนี่ย น้อยๆ นี่แม่นเด้อจ้ะ เนี่ย อันตัวสัตว์มาแทะเล่น มันเห็นเหลือแต่อันขา นี่จ้ะ เห็ดดินที่เก็บมาเมื่อหั้นนี่ ดอกงามอยู่ แต่ว่าต้องไปล้าง เพราะว่าฝนตกใส่มัน โอเคจ้า เห็ดแกงอยู่เนาะ กำลังสิออก สวัสดีจ้า